สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องช่างชัยทองกันนะคะชัยทองการประปานะคะ วันนี้ช่างชัยทองจะพามาติดสุขภัณฑ์นะคะ แต่เป็นโถฉี่ รุ่นนี้เลยนะคะ สเปคแบบนี้ทำยากมากสำหรับช่างก็จะบางคนก็จะทำเป็นทำไม่เป็นนะคะ ถ้าใครที่ยังติดตั้งไม่เป็นก็มาดูวิธีกันนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะหนักนะคะ โถฉี่รุ่นปราบเซียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะของ สุขภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะมีตะขอแขวนมาแบบนี้ นี่ก็จะเป็นสายไฟ สะดือฉี่มันนะคะตัวนี้ หน้าตาน่ารักมาก อันนี้ก็จะมีฝาปิดนะคะของระบบไฟฟ้า อย่างหนักเลยนะคะ ตัวนี้ดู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  โอ้ย ต้องยกสองคนนะคะ หนักมาก ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวช่างชัยทองจะพา ไปดูวิธีการติดตั้งกันนะคะไปเราไปดูกัน หลังจากที่เราวางท่อ ไว้เรียบร้อยแล้วปูกระเบื้องเสร็จเราก็จะมาติดตั้งนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ เราตัดกระเบื้องให้พอดีกับปากท่อนะคะ แล้วก็ยึดหน้าแปลนทองเหลืองอันนี้เอาไว้นะคะ กันเพื่อที่จะให้ ฉี่ไม่เล็ดลอดหรือไหลออกมาด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวัดเซ็นเซอร์นะคะ จากตรงกลางเพื่อจะยึดน็อตนะคะ ตัวนี้วัดขึ้นไปด้านบนนะคะ จาก center ขึ้นไปนะคะ ไปเป็นขอแขวนมันนะคะ ประมาณ 54 เซนนะคะ ตั้งฉากให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเจาะทีหลังนะคะ center ตรงกลางนะคะ ระหว่างโถฉี่นะคะ กับขอแขวนจะมีอยู่สองชิ้นนะคะ ขอแขวนรุ่นนี้ จากนั้นนะคะเราก็เอา ขอแขวนชิ้นที่หนึ่งนะคะมาตั้งไว้ตรงกลางที่เราวัดไว้นะคะ แล้วก็มาเจาะ วาดเป็นรูปนะคะ รูปน็อตไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราเจาะมันจะได้ง่ายต่อการเจาะนะคะ จากนี้เราก็จะทำการเจาะเลยค่ะ ตามที่เราวาดไว้นะคะ พอเจาะไว้เสร็จนะคะ เราก็จะมาทำการใส่พุกนะคะ อันนี้จะเป็นพุกที่แถมมานะคะ เป็นพุกพลาสติกนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามที่เจาะ เราก็จะยึดน็อตนะคะ น็อตมันยาวนะคะอันนี้เราก็จะ ยึดไปจัดระเบียบไปนะคะ ทำ center ให้มันตรงๆนะคะ ตัวนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะเวลายึดแล้วมันจะแน่นมากนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ2ตัวนะคะ ตั้งจัดฉากด้วยนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เราจะใช้กระดาษเหน็บไว้เพื่อกันหัวน็อตไปขูด กับกระเบื้องนะคะ เพื่อความสวยงามและปลอดภัยของกระเบื้องนะคะ เราก็จะใช้กระดาษรองก่อนนะคะ เวลาเราเหน็บน็อต เหน็บสกรูมันจะได้ไม่ไปโดนนะคะ แล้วก็จะไม่เคลื่อนที่นะคะ เหน็บเข้าไปเลยค่ะสองฝั่งนะคะ เราก็จะมาพันเกลียว stop valve นะคะ รุ่นนี้จะมี stop valve นะคะ จะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกใส่นะคะ ยกสองคนนะคะ หนักมาก ยกใส่กับขอแขวนที่เราใส่จัดเจาะไว้นะคะ จัดฉากให้ตรงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการใส่สายอ่อนนะคะ ใส่เข้ากับ stop valve ตัวเมื่อกี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะใส่ตรงเซ็นเซอร์นะคะ ท่อที่ผ่านระบบเซ็นเซอร์นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ตัวนี้เบาบางมาก ประกอบเสร็จก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ ก็จะออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้เลย ใครสนใจจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ กับช่างชัยทองกันนะคะ